ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแรกที่พี่จะมาลง Endless Mode อย่างจริงจัง อย่างที่พี่ไม่เคยทำมาก่อน เป้าหมายในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือพี่จะติดหนึ่งในร้อยให้ได้ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะครับ น้องชายเลย อันดับใน Endless Mode ที่พี่ต้องทำให้ได้ในตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ โอ้โห แต่ละคนคือเขาทำได้ไงอะครับทุกคน อันดับแรกครับใช้เวลาไป แปดสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ อยากรู้จริงๆเลยว่าเขาทำได้ไง แบกกูหน่อยได้ไหม และตัวที่พี่จะเอามาลงในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า ดี เจ ที วี Man ครับ แล้วก็เจ้าก๊อตเก่าครับทุกคน และอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น Maid Camera Woman ครับ และสาเหตุที่พี่ใช้ตัวนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันมี slow ด้วยครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือมันเป็นตัวใหม่ครับ พี่ก็เลยเอามาลองลงดูครับ และอีกสองตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ้า Santa ที วี Man กับ Leprechaun ครับ และตอนนี้ตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดต rank เข้ามาครับใน Endless Mode ซึ่งแต่ละ rank ครับเราก็จะได้ความสามารถของมันเข้ามา แต่ความสามารถที่พี่ต้องการเลยนะตอนนี้ก็คือ rank ที่ เจ็ด ครับทุกคน ความสามารถมันก็คือจะเพิ่มช่อง unit เข้ามาอีกหนึ่งช่องครับ กลายเป็นว่าเราจะใส่ unit ได้ทั้งหมด หก ตัวนั่นเองครับทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากเลย แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี ของพี่นั้นยังไม่ถึงครับ ขาดอีก ห้าพัน เดี๋ยวพี่จะขอตัวไปลงก่อนแล้วกันนะทุกคน ดูว่าเซตนี้จะได้ถึงกี่ wave ครับ พี่ก็ได้เข้ามาครับทุกคน อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำครับทุกคนก็คือฟาร์มตังครับพี่ก็จะอัพตัวตังไปก่อนครับในช่วงแรกปล่อยให้มอนเข้าบ้านไปในบางส่วนครับ แล้วก็จะลองวางเจ้า Maid Camera Woman ดูครับ ซึ่งตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็น Cameraman เว้ยที่ไหนได้มันเป็น Camera Woman แต่บอกเลยว่าโคตรกำเลยครับทุกคน โอ้โหกำเหลือเกินครับ พี่อัพตันไปแล้วครับทุกคนหนึ่งตัววางไว้ข้างหน้าครับ เอาไว้ยิง slow ครับ แล้วก็ Leprechaun ตันครับ แล้วก็อัพ ดี เจ ที วี Man ตันไปอีกหนึ่งตัวครับทุกคน แต่ว่า buff นั้นมันไม่ถึงครับ โอ้โห แถวข้างหลังนี่คือไม่โดน buff เลยไม่เป็นไรครับทุกคนเล่นอย่างนี้ไปก่อน หลังจากที่พี่อัพ Godly ตันไปได้แค่ตัวเดียวครับ พี่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานมาได้ครับ เรียบร้อยครับ เข้าบ้าน พี่ใช้เวลาไป สิบสาม นาทีครับ ใน wave ที่ สามสิบหก และในรอบที่สองครับ รอบนี้พี่ก็ได้อัพ Godly ตันไปถึง สาม ตัวแล้วครับ และอีกหนึ่งตัวละครที่พี่เอามาใหม่ครับ แทนเจ้า Maid Camera Woman นั่นก็คือเจ้า Green Laser นั่นเองครับทุกคน แต่ว่า Green Laser ตอนนี้น่าจะตกกระป๋องแล้วนะ พี่ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับผมใน Endless Mode อีกหนึ่งตัวที่เขาใช้เลยคือตัวอะไร เดี๋ยวต้องไปดูท้ายคลิปครับทุกคน และเจ้า Leprechaun นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะทุกคน ที่มันต้องใช้เทคนิคในการเล่นนิดนึงครับ นี่เห็นไหม พอเวลามอนมาเดินเข้ามาโดนเจ้า Leprechaun ครับ มันจะมีจังหวะที่มันหยุดไปเล็กน้อยครับ ซึ่งตอนนั้นแหละเราสามารถทำ damage ได้ครับทุกคน พี่เห็นอยู่ช่องหนึ่งเขาใช้เทคนิคแบบนี้ครับ พี่ก็เลยลองเอามาทำตามครับ แต่ด้วยความที่พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน เลยไม่รู้ครับว่ามันต้องใช้อะไรยังไง พอมาถึงใน wave ที่ หกสิบเอ็ด ครับ มอนคือออกมาเยอะมากครับ Godly ของพี่ตันสี่ตัวทำอะไรไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้โห สงสัยพี่จะต้องหาเจ้า hyper นะ แต่ว่า hyper ของพี่ตอนนี้ไม่มีครับ แต่ว่าเรามี gem ครับ พี่คิดว่าจบตอนนี้ถ้าพี่ไม่ไปถึงไหนครับ พี่จะไปซื้อ hyper ดูนะทุกคน แล้วก็มาถึงใน wave ที่ หกสิบแปด ครับ มีมอนอยู่ตัวหนึ่งครับ พี่ก็พยายามยื้อไว้ถึงที่สุดนะ แต่ว่ามันล่องหนนั่นเองครับทุกคน ไม่สามารถทำ damage กับมันได้ครับ เรียบร้อยวิ่งเข้าบ้านเราไปครับ ในรอบที่สองพี่ก็ได้ไปแค่ หกสิบสาม wave ครับ ใช้เวลาไป ยี่สิบสอง นาที และพี่ก็ได้เข้ามาที่ตลาดซื้อขาย unit ครับ เพื่อที่พี่จะตามหาเจ้า hyper นั่นเองครับทุกคน และพี่ก็ได้เจอหนึ่งตัวครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้เป็นเจ้าโถส้วมคนดีครับ พี่ก็ได้ซื้อมาครับทุกคน เพราะว่าพี่ยังไม่มี แล้วก็เจ้า hyper เท่าที่พี่ดูราคาครับ ราคาของมันก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะตอนนี้ แต่พี่อยากได้ที่มันถูกกว่านี้นะสิ พี่ก็ได้ย้ายเซิร์ฟไปมาอยู่พักใหญ่ๆเลยครับ แต่ก็ไม่เจอราคาที่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน เลยครับ สองหมื่นห้าพัน นี่พี่คิดว่าน่าจะเป็นราคากลางสุดแล้วนะ แต่พี่ก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะซื้อครับ พี่คิดว่าพี่มาดัน rank ของพี่ให้ถึงขั้นเจ็ดก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าพี่จะได้คุณสมบัติของมันนั่นก็คือปลดล็อกช่อง unit ของพี่ครับเพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง ซึ่งขาดแค่ไม่กี่พันเองครับ พี่ก็ได้มาทำการ เอ เอฟ เค ครับ ซึ่งการ เอ เอฟ เค ของพี่นั้นคือพี่ก็ยังไม่ได้สอนนะ แต่ว่าวิธีที่พี่ใช้ก็เป็น เอ เอฟ เค เดียวกับที่พี่ เอ เอฟ เค ไป cover เลยครับ คือคลิปนี้ แบบเดียวกันใช้ได้เหมือนกันครับทุกคน และเวลาก็ผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ตอนนี้ rank ของพี่ก็ถึงระดับที่เจ็ดแล้วครับ เห็นช่อง unit ของพี่ไหมข้างล่าง เพิ่มมาเป็น หก ช่องนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ขั้นต่อไปเป็นขั้น แปด ครับ เราจะวาง unit เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวครับ เป็นทั้งหมดเราจะสามารถวางได้หมด ยี่สิบ ตัวครับ แล้วก็ลำดับที่ เก้า ที่ สิบ นี่คือทำอะไรได้ พี่ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บให้ถึงนั่นเองครับทุกคน และพี่ก็ได้มาดูที่ตลาดครับ ว่าตอนนี้คนขาย hyper อยู่ที่เท่าไหร่ ราคาที่พี่เห็นครับก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ และพี่ก็ได้ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆครับทุกคน จะหาราคาที่ถูกที่สุดครับ แต่ก็ยังเจอกับราคาเดิมอยู่เหมือนเดิมครับทุกคน สงสัยราคากลางก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะ สองหมื่นห้าพัน พี่ก็ได้ trade กับเจ้าคนนี้ไปครับทุกคน เพื่อจะต่อรองดู พี่ก็ได้พิมพ์ไปว่า hyper สองหมื่นสามพัน ได้ไหม แต่ก็แน่นอนแล้วครับคำตอบที่ได้ก็คือ no โอเคครับ ไม่เป็นไร พี่ <laughs> คิดว่าพี่จะต้องซื้อในราคา สองหมื่นห้าพัน แล้วแหละ และพี่ก็ได้เจอกับเจ้าแอสโตครับ พี่ก็ได้ซื้อมาครับ หนึ่งตัว ซึ่งตัวนี้พี่จะใช้ด้วยนะครับผมเป็นการ slow และพี่ก็ได้มาเจอกับเซิร์ฟนี้ครับ ขายโคตรแพงเลย พี่ก็ได้ยังหาไปเรื่อยๆครับทุกคน มาเจอกับเซิร์ฟนี้ สองหมื่นห้าพัน พอดีเป๊ะเลย พี่ก็ได้ซื้อมาครับ เรียบร้อย และพี่ก็ได้ทำการจัด unit ใหม่เลยครับทุกคน และก็อีกหนึ่งตัวที่เห็นเขาใช้กันนั่นก็คือเจ้ามิวอิงครับ พี่ก็ได้ซื้อมาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ gem เองโคตรถูกครับ และนี่ก็จะเป็นเซตตัวละครของพี่ครับหนึ่งเลยก็จะเป็นเจ้า Hyper Upgrade Titan Speakerman ครับ แล้วก็ตัวที่สองครับ Astro Upgrade Titan Speakerman ครับ และตัว buff สุดโหดสุดตึงของเราก็คือเจ้า ดี เจ ที วี Man ครับ และตัวที่เหลือก็จะเป็นเจ้า Leprechaun Santa ที วี Man แล้วก็ Mewing ที วี Man ครับ Mewing นี่คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาทำไม เห็นเขาเอามาก็เอามาตามครับ และก็สำหรับใครที่ไม่มี gem ที่จะซื้อ unit ครับ ก็สามารถทักไปที่เพจนี้ได้เลยครับ Crystal Shop ครับ มีบริการจำหน่าย unit และ gem ครับ rate สูง สามารถไปเลือกชมกันได้เลยครับน้องชาย และผมก็ได้รู้ครับว่าสาเหตุที่เขาเอาเจ้ามิวอิงมานั้นเอามาทำไมครับ คือเจ้ามิวอิงนั้นคือมันสามารถ stun ได้นั่นเองครับทุกคน แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถกันสถานะได้ครับ และพี่ก็ได้ผ่านไปใน wave ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาทีครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าไวหรือเปล่า แต่มันไวสุดเท่าที่พี่เคยเล่นมาครับ แล้วก็ใน wave ที่ แปดสิบสอง ครับทุกคน ตอนแรกคิดว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่พอเจ้ากิจวิ่งออกมานี่คือเสียวเหลือเกินครับ และพี่ก็ตั้งรีเปอร์คอนตัวแรกครับ ให้เป็นโจมตีแบบ large ครับ ซึ่งมันจะสามารถโจมตีมอนข้างหลังได้ครับ พวกกิกกี้นี่สามารถจัดการได้สบายเลย แล้วก็ใน wave ที่ เก้าสิบ ครับทุกคน ตัวกิจก็ได้วิ่งออกมาครับ แต่พี่ก็ไม่สามารถเอามันอยู่ได้ครับ คือมันวิ่งเร็วแรงทะลุนรกวิ่งไปถึงหลังบ้านเลยครับ พี่พยายามที่จะหยุดมันแต่ก็หยุดไม่ได้ครับ เรียบร้อย บ้านแตกครับ ใช้เวลาไป สามสิบ นาทีครับ wave ที่พี่ทำได้ก็ แปดสิบสี่ ครับ และในรอบต่อมาครับ พี่เล่นไปจนถึง wave ที่ เจ็ดสิบแปด ครับ เน็ตก็หลุดครับ โอ้โห และพี่ก็ได้มาลงต่อครับ ใน wave ที่ แปดสิบสอง ครับ บอสก็ได้ออกมาแล้วครับทุกคน แต่ว่าพี่ยังไม่เห็นตัวบอสเลยว่ามันอยู่ไหนวะ เห็นแต่พวกกีกี้ของมันครับ เยอะเหลือเกินครับ พี่ต้องปิด auto skip ไว้ก่อนนะ พี่คิดว่าไม่น่ารอดแน่เลยครับตอนนี้ เห็นไหมครับ เทคนิคของพี่ก็คือจะวางรีเปอร์คอนดักหน้าครับ พอเราวางปุ๊บ มอนมันก็จะตีรีเปอร์คอนครับ มันจะมีจังหวะที่มันหยุดชะงักไปครับผมแป๊บหนึ่ง อันนั้นแหละครับ เราจะสามารถทำ damage ได้นิดหน่อยก็ยังดีครับ และความชิบหายของพี่ก็มาอีกแล้วครับ หลังจากที่พี่สังหารบอสได้ไปไม่นานครับ เจ้ากิจมันก็มาอีกแล้วครับ ใครรู้วิธีกำจัดมันไหนลองบอกพี่หน่อยที่คือเขาต้องทำยังไงครับทุกคน พี่เห็นคนอื่นเขาเล่นเขาก็ใช้เซตเดียวกับพี่นะ แต่เขาก็สามารถผ่านกิจมาได้ครับ และพี่ก็นึกขึ้นได้ครับ ว่ามีอีกหนึ่งตัวละครที่มันสามารถหยุดเจ้ากิจเร็วแรงทะลุนรกได้นั่นก็คือเจ้านี่เลยไททันคอกแมนครับ พี่ก็ได้ทำการจัดมาเลยครับ เจ็ดร้อย gem แทนเจ้ามิวอิงครับ มิวอิงเอามาก็แทบไม่ได้ใช้เลยครับ แล้วก็ในรอบต่อมาครับ เน็ตกูหลุดอีกแล้วครับ กูเหลือจะเชื่อเลย <laughs> ซึ่งตอนที่พี่อัดคลิปอยู่คือฝนฟ้ามันคะนองเหลือเกินครับ ทำให้เน็ตไม่ค่อยดีครับ พี่ไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าพี่เล่นไปใน wave สูงๆแล้วอยู่เน็ตหลุดนี่คือแบบกูเปื่อยนะ กูลบเกมทิ้งเลยนะไอเวน แล้วก็ในรอบนี้เจ้ากิจก็ได้ออกมาแล้วครับทุกคน ออกมากันเยอะเหลือเกินครับ สามตัว โอ้โห พี่ก็ได้ใช้เจ้าคอกแมนครับ หยุดเวลาไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้เจ้าไฮเปอร์ของเราจัดการครับ แล้วเราก็สามารถสังหารมาได้ครับทุกคนเจ้ากิจ แล้วก็มาถึงใน wave ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ ซึ่งกับบอสตัวนี้คือพี่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ เพราะว่าพี่เล่นมายังไม่เคยถึงเลยครับ wave ที่ เก้าสิบเอ็ด ในที่สุดพี่ก็ได้เจอกับบอสตัวนี้สักทีครับ แต่ว่าหนทางยังอีกยาวไกลครับ หลังจากที่เราสังหารบอสตัวนี้ไปได้ครับ wave ที่พี่ต้องทำให้ได้นั่นก็คือ wave ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นั่นเองครับ ถึงพี่จะติดบอร์ด โอ้โห บอกเลยโคตรยากครับ แล้วก็มาอีกแล้วครับ เจ้ากิจใน wave ที่ เก้าสิบห้า ได้บอกเลยว่ามันออกมาเยอะมากๆครับทุกคน พี่ก็ได้กดหยุดเวลาไปครับ พี่ก็ได้ทำการสังหารไปได้ครับ ตัวแรก แต่ว่าตัวหลังๆนั่นคือ มันไม่ตายครับทุกคน พี่ต้องทำยังไงครับกับ wave นี้ คือคนอื่นนะ พี่เห็นเขาไม่ได้ใช้คอกแมนนะ แต่เขาก็ผ่านเว้ย คือมันต้องทำยังไงวะ ใครก็ได้บอกพี่ที กูโคตรท้อเลยเจอเจ้ากิจเนี่ย ดูดิครับ ไม่ตาย เรียบร้อยครับ พี่ได้สูงสุดอยู่ที่ wave ที่ เก้าสิบสี่ เท่านั้นครับทุกคน